อยู่กับใครแล้วทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบายๆไม่ต้องรู้สึกกดดันอะไรมากและก็ไม่ต้องรู้สึกว่าเราจะต้องปรับตัวอะไรมากเราสามารถที่จะเข้ากับเขาได้ดีและทุกครั้งที่มีเขาเคียงข้างเราเราก็จะสามารถมีพลังบวกที่จะสร้างสรรค์หรือว่าต่อสู้กับอุปสรรคไม่ว่าจะยากเย็นเท่าไหร่ก็ได้บุคคลคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลที่สุดในชีวิตของเราและเราต้องรักษาคนคนนี้ไว้ให้ดีที่สุดในชีวิตของคนเราเพราะว่าน้อยครั้งที่เราจะได้เจอกับคนเช่นนี้เพื่อนๆเคยเจอหรือเปล่าครับในชีวิตประจำวันของเราเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยเจอแล้วว่ามีคนคนหนึ่งแหละที่เวลาคุยกันแล้วก็รู้สึกสบายใจรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้พูดจากันที่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรือ ว่าแม้กระทั่งได้พูดเล่นกันเนี่ยก็รู้สึกสบายใจแล้วบางทีแค่เห็นหน้าเห็นรอยยิ้มก็รู้สึกสบายใจแล้วคนคนนี้ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของเพื่อนกันก็ถือว่าเป็นคนที่ทำให้เราสบายใจคนเพื่อนคนนี้สามารถที่จะคบได้อยู่แล้วสบายอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ และถ้าหากว่า คนคนนี้น่ะอยู่ในฐานะที่เป็นแฟนเราหรือว่ามองมองกันอยู่ว่าเป็นน่าจะถูกอกถูกใจกันในในลักษณะของการเป็นแฟนกันหรือว่าจะครองคู่กันในอนาคตคนคนนี้ที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าเป็นคนที่เราเลือกแล้วไม่ผิดเป็นคนที่ใช่สำหรับชีวิตการครองคู่ของเราอย่างแน่นอนเพราะว่าอยู่กับเขาแล้วมันสบายใจเจอเขาทุกครั้งรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็มีกำลังใจมีแรงเพื่อที่จะต่อสู้กับอะไรก็ได้ที่เข้ามาเพราะว่ามีเขาอยู่เคียงข้างเป็นพลังบวกที่จะมาส่งเสริมแรงของเราให้เรามีพลังในการต่อสู้กับอะไรก็ได้เมื่อมีเขาอยู่เคียงข้างถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ส่งต่อไปให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับชมด้วยแล้วก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมานะครับติชมก็ได้หรือจะ กด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอต่างๆที่จะได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับรับชมในโอกาสต่อๆไปครับวันนี้สวัสดีครับ